สวัสดีนะครับ เอฟ ซี ครูทีปฟิชชิ่งทุกคนนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันที่หมายสรรพยาเช่นเคยนะครับ แต่หมายนี้ ครูทีปก็ไม่เคยมาเหมือนกันนะครับ เพิ่งจะเข้ามาครั้งแรกนะครับเขาเรียกว่าหมายบ่อกำนัน นะครับ ที่เรียกว่าบ่อกำนันเพราะว่า มีบ้านกำนันนะครับ อยู่ ตรงข้ามกับบ่อนะครับก็เลยเรียก เรียกหมายถึงที่ว่าบ่อกำนันนะครับ วันนี้เราก็ มีเบ็ดมาอยู่เจ็ดคันนะครับ เดี๋ยวจะ ให้ชมสภาพหมายนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ นี่ครับสภาพหมายนะ ตรงนี้ก็จะเป็นกล่ำนะครับ ที่ คนแถวนี้มาทิ้งกันไว้นะครับนี่จะเป็นบ่อ บรรยากาศ โอเคเลยนะครับ นะฮะข้างบนนู่นครับ บ้านกำนันอยู่ข้างบนนู้น บริเวณหมายนะครับ ทางที่ลงมานะครับ ไป เมื่อเช้า เอฟ ซี บอกว่า เมื่อเมื่อวานนี้ครับมีแห แหเข้ามาเหวี่ยงนะครับ ทุกบ่อเลยครับเมื่อวานแหเข้าทุกบ่อเลย ก็ไม่รู้ว่า จะได้ตัวหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวมา ติดตามชม มาลุ้นไปด้วยกันนะครับ